กองและชุดเก็บกู้ระเบิดของพจวเมืองกำแพงเพชรเพื่อความเต็มสุขทั้งคันรถทำตามขั้นตอนทุกอย่างและก็เจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.เมืองทุกสายงาน ก็นโยบาย Police สี่จุดศูนย์ หรือ Smart Safety Zone นะครับคือรักษาความสงบภายในนะเพื่อ ให้พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุขนะครับเดินไปในที่มืดที่เปลี่ยวด้วยความสบายใจนะฮะ ก็ได้ออกแผนว่าแต่ละเดือนเนี่ยจะต้องมีการซ้อมแผน ในการซ้อมแผนเนี่ยเราก็จะเอาเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาว่าเช่น การเกิดเหตุ มาเอาคืนที่โรงพยาบาลทะเลาะกันมาส่งคนป่วยมาโรงพยาบาลแล้วก็มีตามมาทำร้ายร่างกายอย่างที่ในสื่อมวลชนนะครับในโซเชียลต่างๆที่เห็นนะครับ เช่นอุบัติเหตุ หนักนะฮะรถ อุบัติเหตุหนักรถชนรถชนกันแล้วการไปตรวจที่การไปถึงที่เกิดเหตุมันทำอย่างไรไม่ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุทับซ้อน นะครับมีการชิงทรัพย์ หลายๆอย่างที่ผ่านมาเราก็มาเตรียมพร้อมซ้อมไว้ก่อนตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ทุกโรงพักนะครับภายหนึ่งเดือนต้องมีการซ้อมแผนเผชิญเหตุการชุมนุมนะฮะเรียกร้องสิทธิ์ต่างๆก็ต้องมีแผนเผชิญเหตุที่เราจะต้องมาซ้อมแผนในครั้งนี้นะครับสถานีตำรวจภูธรเมืองกำแพงเพชรก็ได้คิดแผนขึ้นมาว่าหากมีระเบิด คือผู้ประสงค์ร้ายหรือผู้ไม่หวังดีนะครับเอาระเบิดมาทิ้งหรือว่าเราไปเจอระเบิด ในแม่น้ำหรือระเบิดในที่ต่างๆที่สงสัยว่าเป็นถูกระเบิดเนี่ยเราจะต้องทำยังไง ก็เลยต้องมีการซ้อมแผนนะเพื่อวัตถุประสงค์ว่า หากถ้าเราไม่ซ้อมแผนไว้เกิดชาวบ้านไปเจอแล้วทำไม่ถูกขั้นตอนตามวิธีต่างๆเหตุร้ายก็จะเกิดขึ้นเกิดระเบิดขึ้นมาเนี่ยก็ได้เกิดความเสียหายได้รับบาดเจ็บถึงเสียชีวิตก็มีนะครับ อย่างทางภาคใต้เราก็เห็นอยู่แล้วนะครับ ถึงมันจะเป็นเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นน้อยแต่ก็ต้องซ้อมไว้ นะครับเผื่อมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวัตถุประสงค์ก็คือว่าเมื่อมีเหตุการณ์เกิดจริงขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับเราก็เลยมีการซ้อมแผนในวันนี้นะครับในการซ้อมแผนเราก็ต้องเขียนแผนขึ้นมาก่อนนะครับว่าทุกภาคส่วนทุกสายงานที่เกี่ยวข้องมีใครบ้างที่เราจะขาดไปได้ชุดเก็บ ชุดเก็บกู้ระเบิดนะครับของพจว ชุดกู้ภัยนะครับกู้ภัยเมื่อมีเหตุการณ์บาดเจ็บเกิดขึ้นนะครับไฟฟ้า ดับเพลิง นะครับ ทางโรงพยาบาลนะครับเทศบาล และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเราก็จะเรียกมานะครับก็เรียกมาแล้วก็กำหนดแผนขึ้นมาว่าใครมีหน้าที่ยังไงอะไรยังไงนะครับสองศูนย์ทำอะไรสามศูนย์ทำอะไร นะครับเจ้าหน้าที่สืบสวน สมมติว่าเหตุการณ์เนี้ยมีคนมา มาวางระเบิดแล้วต่อไปพอพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบเรียบร้อยเสร็จก็ส่งมอบพื้นที่ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองสายสืบก็ต้องไปไล่กล้องว่าใครเป็นคนมาวางระเบิด มายังไงมีสาเหตุอะไร มีสาเหตุอะไรที่ต้องมาวางเพื่อมาป่วนเมือง หรือว่าประโกรธเขาหรือมีเหตุโกรธเคืองกันมาก่อนอะไรพวกนี้ครับในครั้งนี้ สภ.เมืองก็ซ้อมแผนเก็บวัดเก็บกู้วัตถุระเบิดนะครับก็ขอขอบคุณทั้งทุกภาคส่วนนะครับทั้งสื่อมวลชน กู้ภัยนะครับทางโรงพยาบาลทางการไฟฟ้าทางเทศบาลที่สนับสนุนรถดับเพลิงนะครับชุด เก็บกู้วัตถุระเบิดชุดพิสูจน์หลักฐานและข้าราชการตำรวจเมืองกำแพงเพชรทุกสายงานครับผม ข้อประการใดผู้กำกับก็ขอขอบคุณมาที่นี้ด้วยครับขอบคุณมากครับผมครับ